นี่ครับผมทุกคนอาชีพเสริมของเราครับผม ว้าว ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนก็ด้วยผมตนผมขายแต่เช้าเลยทุกคนนี้ เมื่อกี้ มีป้าก็มาอุดหนุนอยู่ครับต้องขอบคุณครับนี่ทุกคนดู ขายไปเรื่อยๆผมทุกคนค่อยๆขี่รถขายครับ ขอบคุณครับ ออกแล้วที่รัก
วางหน้า
เพิ่งตื่นครับผมทุกคน นี่ทุกคนผมกับน้องมาอยู่ที่ เรามาอยู่ที่ไหนนะเธอ อยู่ที่ไหนที่รัก
ไอ้น้ำเพชร
ร้านน้ำเพชรครับผมทุกคนเรามาหา ของเอาไปขายครับผมทุกคนใส่รถ พ่วงของเรานะผมทุกคน
นี่ฉันกินอร่อยมากเลยนะฉันชอบ
อืม ของเยอะมากครับผมทุกคนดู อาหารทะเลเยอะมากครับผม เดี๋ยวหาดูก่อนว่าจะซื้ออะไรดี อืมปลากรอบ โอ้ห้าสิบบาทแล้ว
อืม
มีปลากรอบ
หนังปลา
ใช่
อืมขนมในตำนานชอบมาก
ร้อยสามสิบบาท
นี่นี่ไปดูเป็นกระสอบ
โอ้น่ะใช่ที่เราต้องการ เป็นกระสอบเป็นถุงใหญ่ๆ ฝนเขาจะตกครับผมทุนมากับฝน ไปน้องขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับฝนครับผมทุกคน
เชี่ยบวยบวย
นี่อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้อยู่ ตรงนี้โซนเป็นกระสอบครับผม
อืม โลละหรือเปล่าวะ
ตีไอตีเบอร์สองไอตีเบอร์สองจะเอาเงินเดือนเปล่าเด็ก
โลละเท่าไหร่ นี่อันนี้แบบนี้
อืม
ๆโดมาริโอ
โอเคผมทวนเดี๋ยว
ออฟไอ
ผมก็เลยน้อง
เบอร์หนึ่ง
หาดูของก่อนนะผมทวน
มาหาพี่
อืม ไม่อยากได้อะไรฉันอยากกิน
ฉันอยากได้แคบหมู อืมหลักๆเลยเดี๋ยวไปดูแคบหมูครับผม สวัสดีก่อน สวัสดีทุกคนตอนเย็นๆครับผมตอนนี้ ขอให้ช่างเป็นกิโล
หมดละหนึ่งร้อยบาท
ถุงละหนึ่งร้อยบาท
มีกิโลให้ด้วย
อันนี้เอาไป
นู่นโลอยู่นู่นนู่น
นี่ใช่ไหม
ใช่ อีก
โอ้อีก
อีกสามตับเลยอ่ะ
คือ
เกินเกิน
นี่ดิ คือเราก็ตัดออกทุกคน
ไม่ถึง อีก นิดนึง เป๊ะ
นี่ทุกคน
พอดีเป๊ะ
ได้แล้วอันนึงครับผม
พอดีเป๊ะเป๊ะ ก็สองวัน ประกอบไม่ได้อะ
ไปจะดูต่อ เนี่ยผมทนมีครบทุกอย่างเลย ทั้งปลาหมึกก็มีหมึกปลา ปลาตากแดด อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไร เยอะมากครับผม อืมปลาหมึกปรุงเครื่องปรุงรสมั่ง ไปลองอยู่นู่น ฝนตกต้นฝนตกแรงมากเลยข้างนอก ผมเอาปลาทาโร่ไปถุงหนึ่ง โอ้น้ำปลาร้าอะไรก็มีด้วยครับ มีครบทุกอย่างครบเซ็ต
เหมือนอะไรอ่ะ
อร่อยไหม
ไม่รู้
ไม่เคยกินเลย
คืออะไรขนมเด็ก ไม่ไปเอานั้นออก
นี่ครับผมที่ผมต้องการเจอแล้วอยู่นี่นี่โอ้ที่รักนู่นไง
รีบเดี๋ยวมืด
อันนี้
อันนั้นสองร้อย
อ๋ออันนี้ก็เออเออ
อันนั้นสองร้อยหกสิบ
อันนี้ร้อยสามสิบ
ใช่
อ่ะที่รักก็มาได้อันหนึ่ง
เอาแบบนู้นด้วย เอาไหม
สองแบบเดี๋ยวฉันต้องไปเอาอันนั้นออกก่อน
หรือจะเอาสองอันเลย
เอาสองแบบเหรอ อันนั้นด้วยอันนี้ด้วย อ๋อ
อ่ะเอานั้นออก
โอเค นี่เราได้แล้วผม
เอาสองอันเลย เอาหนังปลาไหม
เออเอาน้ำปลาไปอันนี้
สองร้อยสี่สิบ
อืม ได้อยู่เนาะ ร้อยสิบได้ไหม
อันนี้ดีกว่านั่นอ่ะ เนี่ย นี่ สองอัน ไปเผื่อ
ไอ้นั้นไม่เอาใช่ปะ
ก็เอานั้นด้วยไม่ได้หรอหรือว่ายังไง
เออ อันนี้เนาะ ว้าวสองอัน
เธออยากได้นั้นไหมก็แล้วแต่เธอ
อืม อันนี้อันนึงนะ
อืม
อืมอันหนึ่ง
สามพวง นี่ไงหมีโคลา โอ้ยมีหลายสีด้วย
อืม ทุกคนมีสองข้างกับผมตอนอีน้องบอกว่าไม่ได้ไปทางนู้นเลยนี่ อ๋อเป็นปี๊บเลย อืม เดี๋ยวรอบหลังเราค่อยเดินไปฝั่งนู้นนะเออวันนี้เรามาแบบว่ายังไม่รู้ต้นตอยังไงมาดูกับผมตัวนี้ อืมฝนตกมากครับผมตัวร้านกำลังจะปิดแล้วอีกประมาณกี่นาทีก็จะปิดแล้ว
ทุ่มเดียว
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราก็ด้วยผมทนนี่ อาชีพเสริมครับผม อาชีพเสริม โอเคครับผมทุกคน อันนี้ก่อน
มีที่เช็ดรถไหม
นี่อีน้อง
หมวกกันน็อกเปียกหมดเลย
bye bye ซีหน่อยเร็ว
ไม่บายต้องรีบกลับ
ใช่
เปียก
สวัสดีครับผม bye bye ครับผมทุกคน